Tusen pengar.
อืม
Miljoner då, eller mer. Ja, jag
นี่มอใกล้อยู่เหรอ ตามด้วยไอติม ลองข้มต้องกินโค้กต้องกินไอติม สุดท้ายกินพี่อ้วนสิ
ดูท่านั่งก็เลย
สุดท้ายนั่งพี่อ้วน
Smakar choklad.
เพิ่นสิแพ้เพิ่นสิวางแผนเด้
Smakar choklad, det smakar som O'boy nästan.
เพิ่นนั่นใส่แม่นั่นลองชิมของเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นเห็นของแม่เป็นตาแซ่บ
มันเหมือนกันไหมคำถาม
มันคือกันบ่ฉันซิมเบิ่งแหน่ฉันซิมของแม่แล้วรับรองเลยว่าจะว่าบ่มาซิมอย่างเดียว เพราะของแม่ปูมันไอติมผสมโอริโออะค่ะ ของเพิ่นนั่นไอติมมันราดช็อกโกแลต
ใส่ช็อกโกแลต
เบิ่งแหน่เพิ่นสิซิมของแม่แล้วเพิ่นสิซิมคำเพิ่นสิซิมโดนบ่เด้อ
Det är det här som jag hakar på om den där.
ในโอริโอ
Jag tycker smaka. Jo, jag fick många som är
เพิ่น เพิ่นน่ะฉันได้ฉันตักขึ้นมาหลายเลยสินี่
มันก็ แค่ไอติมแล้วก็ใส่โอริโอไง
Jag åt så mycket så kanske inte orkar.
อืม
Jag inte orkar så mycket för att jag åt så mycket.
เย็นเนี่ยเนาะคำใหญ่
เย็นใช่ไหม
Mamma.
เพิ่นอยากซิมคำใหญ่หลายเพิ่น
Hörru.
โลภมากชิมของมาม่าคำใหญ่
อ่ะ
เย็นมาที่นี่อะไรลูก
Jag kanske inte
นั่งดีๆก็ นั่งดี
orkar för att jag åt så mycket idag.
เดี๋ยวนะถ้า แม่กำลังก
นะ ชิมนะภูมิดูสมอก้านะ
Mamma.
คืนเอาคืนมาเลยไม่เอาคืนมาแกกินของแม่หมด
Mamma.
เออ
Jag kanske inte orkar för jag åt så mycket, du vet.
แบบว่าแยกชนะ
Kan.
Äta mycket som du vill, du kan nu. Kostar pengar, allting kostar pengar.
Kan.
ทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทองลูกพยายามกินให้หมด
อืม
สั่งมาก็ต้องกิน
หมดยัง
ของโปรดพี่ปุ้ม เกือบหลุดมือ
Fortfarande klart.
อืม เฮ้ยกลัวกันไหมคะ <laughs> แนนมาดูสิ
หันไปดูหน่อยมาดูดู
<laughs> ของอัน
ถ่าย
ของเล่นจากอันแฮปปี้มิวอะค่ะ ดูนางเพชซี่ หน้ากากอะไรหน้ากากยายบะก็ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่หรอกตอนนี้มันมีการ์ตูนอะไรที่ออกมาอยู่อะ
การ์ตูนอะไรเหมือนไอ้เนี่ยไอ้
Be my little pony.
การ์ตูนอะไรไม่จำไม่ได้
มาอ๋อ My Little Pony อ๋อหน้ากากหน้าม้า
Jag har
อ๋อไอเพชรมันรู้
regnbågskläder.
หนูจำไม่ได้แล้วว่าการ์ตูนอะไร
Pony อ่ะ Little Pony อ่ะ
การ์ตูนใหม่อ่ะ
My Little Pony แบบอันม้าแคะอะ เพชร ไหนดูสิ <laughs> เออ
ตกใจ เออใช่ My Little Pony
Orkar inte
เมื่อเช้าเป็นช้างขาเหียน สายๆมาหน่อยเป็นโพนี่โพนี่พิเศษด้วยโพนี่ขาเหียนอีกต่างหาก